วิดีโอบ่
อืมเดี๋ยว
มันคืออหย่างไปนะ
คิวรถบัส พี่น้องเอ้ยไปเก็บเห็ดกลับขึ้นมาพอดีเลยพี่น้องเอ้ยบ่อยากพลาด ฟุตบอลฟอร์เรสกำลังเลิก เลิกพอดีนั่นมันเหมาะเจาะนี่เนี่ย
รถก็หลายคนก็หลายกูสิไปไสมาติ
อืม มือ
พุ่นน่ะย่างบนถนนพุ่นแล้วเขา
หมุนโอ้ยโอ้ย นั่น โอ้
โว้ย
บ่มีย่าน บ่มีย่านรถมีแต่รถต้องย่าน
เอหนึ่งครับ มันหลายหลายได้ยาก
มันบ่มันบ่มีหมองย่าง แข่งกับทีมใดวะมือเนี่ย
โอ้เล่นนี่แหละ มันสิกินซองเล่แหละมันยางถนนน่ะ
ไอ้โดนบ่ย่างเกาะกลางพร้อม
Oh my god
ตำรวจก็เฮ็ดหยังบ่ได้ก็ยามเขาต่อยๆคือกัน <laughs> ตำรวจบ่มีคำสิเว้า <laughs> เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เขาหลายกว่าเดี๋ยวเขาสิกระทืบ
ดีนะแสดงว่าแพ้ว่ะก็เงียบเหงากันได้
เนี่ยคือจังบ่เฮอฮาเฮอฮาแท้ว่าติพุ่นน่ะ เต็มนี่แหละครับพี่น้องครับทางบ้าน
อ้าวมันติดอีหยังตรงนี้
ติดหยังกับพุ่นเด้ ติดทุกซอกทุกมุม ติดครับติด ระยะเวลาอัน สามร้อยเมตรนี่ ซัดไปซัดจะครึ่งชั่วโมง มา
คือสิแพ้แล้วเนาะ คือฮ้อนวะ
จ้า เบิ่งสีหน้าสีตาคือว่าคึกเหิมเนาะ แพ้ได้น่ะเบ้ย
วันเด็กน้อยในห้องนั้นยังเบิ่งคน <laughs> ในรถในใน
อืม
ในอัน
ในผับ
ผับอะ
ไปไม่ได้เขาต้องขอเล่นพุ่นได้ยาย เจ้าสิหาทางเลี้ยวออกบ่ได้เด้อ ไปได้บ่ยายน้องว่า
ยังมันไฟแดงไง
แม่งไปได้บ่เนาะสูขอโทษเด้อ <laughs> ติดตาเขา
อันนี้ก็ค่ากูกูวะ
อืม
จะท่าอีหยังวะนะ
จาก จะเขาไทยยังล่ะ ไม่มไป โทษเด้อจ้า รถกระติดเห็นบ่เนี่ยบ้านข่อยมันเป็นยังซี่ถ้ามีฟุตบอลเนี่ยงานการบ่ต้องเฮ็ดดอก
เอามันคือไฟแดงตรงนี้
ฮะ นี่ไฟแดงมาหันได้ยัง
เฮาสิเลี้ยวกลับบ้านเฮาได้บ่เอ้า
เอาลองเบิ่งหันแล้ว
เลี้ยวบ่ได้ตรงไปกัน
ตรงไปไปให้เขาจอดใส่เข้าไป <laughs> ผมมีปัญญาเข้าบ้าน
เลี้ยวเลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับคืน เลี้ยวกลับคืนตรงนั้น เลี้ยวตรงทางอาดาไปตรงเชิด
อืม รถไหมเนี่ยบ่อยากพากเนาะยายเนาะ เต็มอาญาได้เนาะ